วอร์มร่างกายก่อนออกกำลังกายด้วยพงเตรียมตัวนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จะมาทางขวา บัดนี้การวอร์มร่างกายได้เสร็จสิ้นแล้ว
ค่ะโอ้ยต้อง
อาจารย์ถามอะไรบ้างครับ
ปรบมือให้ทุกคนเลยนะคะ
เนี่ยดูครับได้เหงื่อได้เลย
ใช่ค่ะอันนี้หนูขอ
ยืดเส้นยืดสาย
สุดยอดเลยค่ะ
ครับ
อันนี้หนูขออนุญาตนะคะเมื่อกี้เนี่ยตื่นเต้นอยากจะดูพี่ๆทุกท่านนะคะ
ครับ
เลยยังไม่ได้บอกผู้เรียนเลยว่าถ้าผู้เรียนเนี่ยที่เป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุค่ะอันนี้กลุ่มผู้สูงอายุที่เป็นอะไรคะ
ครับ
ยังเป็นวัยหัวใจหนุ่มสาวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
การเตรียมในการรำไม้พองใช่ไหมคะ
หัวใจสตรองครับ ครับครับ
การเตรียมในการรำไม้พองเนี่ยไม้พองต้องมีขนาดเท่าไหร่คะ
สูงนี้เมตร 50ครับ
เมตร 50 ใช้ได้กับทุกคนเลยไหมคะ
แล้ว ครับ ใช้ได้ทุกคนครับ
อ๋อ
นอกจาก
มาตรฐานใช่ไหมคะ
คน ยักษ์ใหญ่คนโตนั้นก็อาจจะพิเศษหน่อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหนูดูคร่าวๆแล้วเนี่ยขนาดไม้พองก็เป็นไงคะจะเลย
แค่ระดับ
นะคะ
ขึ้น
ขึ้นไประดับหูใช่ไหมคะ
คิ้วระบูครับ
ระดับหูระดับคิ้วนะคะ
ครับ
ค่ะคุณลุงขาหนูเห็นว่าตอนที่รำเนี่ยต้องมีถุงมือด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
ค่ะถุงมือต้องเป็นลักษณะยังไงคะ
ถุงมือก็สมมติว่าเป็นถุงมือผ้าครับถุงมือผ้าประโยชน์ของถุงมือผ้านี้คือเวลาจับไม้พองนี้ถ้าเหงื่อออกอะไรมันกันลื่นได้
อืม อ๋อการลื่นใช่ไหมคะเพราะว่ามีบางท่าหนูเห็นว่านี่แค่ท่าเตรียมเนี่ยมันยังเป็นไงคะต้องมีการไต่ไม้พองใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับครับเพื่อวอร์มร่างกายครับ
เพื่อวอร์ม นอกจากถุงมือแล้วยังมีรองเท้าใช่ไหมคะ
ครับครับผม
รองเท้านี่อยากให้คุณลุงช่วยแนะนำผู้เริ่มฝึกใหม่นิดนึงค่ะว่ารองเท้าควรเป็นรองเท้าอย่างไรคะ
ก็รองเท้าก็ควรจะเป็นรองเท้าที่ใส่ออกกีฬากันทุกยี่ห้อไม่เกี่ยวนะครับคือเป็นรองเท้าที่ใส่แล้วมันนิ่มเพราะผู้สูงอายุคือการ
อ๋อ
เพราะการทรงตัวอะไรเนี่ย
อ๋อ
มันอาจจะ
คือการเลือกรองเท้าเนี่ยก็จะช่วยทำให้การทรงตัวดีขึ้นใช่ไหมคะ
การทรงตัวดีขึ้นครับครับครับ
พื้นรองเท้ามีผลไหมคะพื้นรองเท้า
ครับ พื้นรองเท้ามีผลครับคือพื้นรองเท้านี่ก็ควรจะเป็นพื้นรองเท้านี้ เป็นยางแล้วก็เป็นร่องลึกๆเพื่อที่จะ
กันลื่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อเป็นยางใช่ไหมคะ
กัน ครับ ครับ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 
เมื่อกี้ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเชิญคุณลุงมาด้วยกันเลยค่ะ
ครับเชิญมาครับ
ใช่ค่ะ นะคะเมื่อกี้เนี่ยนอกจาก ไม้พองถุงมือรองเท้า ยังต้องมีการเตรียมตัวเนี่ยต้องเตรียมอะไรอีกคะ
การเตรียมตัวก็
เสื้อผ้าอย่างไหมคะ
ฮะ
เสื้อผ้าครับต้องใช่
ควรเป็นยังไงคะ
ก็จะเป็นเสื้อคนเป็นเสื้อบางๆนะครับถ้ามันผักเป็นผ้าฝ้ายเพราะอะไรมันร้อน
เสื้อผ้า อ่า
แล้วเผื่อผู้สูงอายุก็เดี๋ยวจะเป็นลม
อ๋อค่ะอันนี้เนี่ยเสื้อผ้าควรจะเป็นผ้าบางๆแล้ว
เป็นผ้าบางๆอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ซับเหงื่อใช่ไหมคะแล้วหนูเห็นสวมกางเกงขายาว
ครับครับ ก็
จะดีเรียบร้อย
ธรรมดาของการออกกีฬา ก็มีกางเกงวอร์ม
อืม กางเกงวอร์มใช่ไหมคะมันจะยืดหยุ่นได้ดีกว่าใช่ไหมคะแล้วหมวกกับแว่นตานี่เกี่ยวไหมคะ
กางเกงวอร์ม ได้ดีกว่าครับครับ อ๋อไม่เกี่ยวกับอันนี้เอกลักษณ์ครับ
เอกลักษณ์
อ๋อค่ะอันนี้เพื่อความสุขใช่ไหมคะ
เอกลักษณ์ ของพวก ครับเพื่อความสุขเอกลักษณ์มัน
ค่ะได้ค่ะ
วัยสตรองก็ต้องให้
อ๋อ
ค่ะ
คือผมมันน่ายับไปหน่อยเลยก็ต้องใส่แว่นตาดำ
ไม่ค่ะคุณลุงหน้าตายังดีมากค่ะทีนี้อาจารย์ขออนุญาตเราได้เตรียมอุปกรณ์เนี่ยถ้าผู้เรียนดูก็จะรู้ว่าเราเตรียมอุปกรณ์ภายนอกไปละเสื้อกางเกงถุงมือไม้พองใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
รองเท้าใส่ถุงเท้าด้วยไหมคะ
ครับ ถุงเท้าใส่ครับ
ถุงเท้าต้องใส่ใช่ไหมคะก็จะช่วยทำให้การทรงตัวดีขึ้น
ต้องใส่เรียบร้อยครับ ครับ ครับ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 
นอกจากนั้นต้องเตรียมอะไรอีกคะ
อย่างอื่นก็ไม่
ไม่มีเลยครับเพราะว่าไม้พองอะไรอุปกรณ์อะไรนี้ทางชมรมเรานี้เตรียมไว้ให้
ครับก็ อุปกรณ์ก็มี
ค่ะ
สมาชิกหมดเลยครับ
ค่ะหนูขออนุญาตอันนี้ด้านร่างกายเนี่ย
ครับร่างกาย
เราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ด้านร่างกายเนี่ยเราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ความพร้อมด้านจิตใจล่ะคะคุณลุง
ครับ อ๋อ
คือเวลาคนที่เริ่มใหม่นะคะยังไม่รู้เลยว่ารำไม้พองเป็นยังไงเราจะเตรียมความพร้อมด้านจิตใจเขายังไงให้เขารู้สึกว่าโอ้อยากจะมาออกกำลังกายด้วยวิธีการนี้ค่ะ
อ๋อส่วนมากก็ ถ้าที่ผู้ที่ยังไม่เคยออกนะครับก็ถ้าจะเขาก็จะมาดูแล้วเขาก็ดูแล้วเขาก็เกิดความว่ามันก็ไม่ยากนะ
อืม
แล้วก็การฝึกการอะไรก็เป็นการเหมาะสมกับวัยผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ
ท่าแต่ละท่ามันก็ ไม่ได้โลดโผนอะไรแล้วก็ช่วยยืดเส้นยืดสายได้ดี
ค่ะ
เลยเขาก็ค่อยๆมาลำก็ลำได้แหละครับ
อืม
คือ
ครับ
นอกจาก
ทำได้ก็ทำให้สุขภาพร่างกาย
ครับครับ
ค่ะ
แข็งแรง
ครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเมื่อกี้ค่ะหนูแอบดูท่าวอร์มเนี่ย
อืม
นอกจากว่าเป็นไงคะร่างกายแข็งแรงแล้วต้องใช้ความจำไหมคะ
ถูกต้องครับ
พวกเราต้องใช้ความจำไหมคะ
จำ
ถูกต้อง
ครับ
ใช่ไหมคะการจำในแต่ละท่ามันช่วยทำให้สมองเราทำงานได้ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เมื่อกี้ค่ะได้ยินว่าตอนนับเนี่ยต้องมีเสีย
อืมดังมาก
ดังๆครับ
งดัง
ครับครับผม
ไหมคะเสียงดังๆเนี่ยมันช่วยทำให้เรารู้สึก
ครับ
ฮึกเหิมขึ้นไหมคะ
ครับใช่ครับ
สดชื่น
ครับ
ใช่ไหมคะ
เป็นการขยายปอดเราด้วย
ครับ ครับ
เป็นการขยายปอด
อ่า
ใช่ครับใช่ครับครับ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ นะคะ
เพราะทำให้ปอดเราแข็งแรงขยายปอด
แล้วก็เมื่อกี้ตอนทำเนี่ย เห็นเราพอทำไปเนี่ยเรารู้สึกมีความสุขใช่ไหมคะที่ใบหน้าเรามีรอยยิ้ม
ครับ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  เราต้องสดชื่นเอาไว้ต้องมีความสุขด้วยครับต้องเตรียมตัว
ค่ะ
ต้องไม่เครียดนะต้องมีความสุขการออกกำลังกายเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเราจะ มา เรียนรู้ท่าเตรียมท่าที่หนึ่งใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะก็คืออยากจะให้คุณลุงสาธิตเนาะ
ครับ ครับผม
ว่าท่าที่หนึ่งเนี่ย การทำอย่างไรนะคะแล้วก็ไอ้ท่าเนี้ยช่วยในเรื่องอะไรนะคะกล้ามเนื้อส่วนไหนเนาะแล้วก็
ครับครับผมครับ ครับ ครับครับครับ
ความเร็วความช้า
ครับครับ
ควรจะเป็นระดับไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะสำหรับผู้เริ่มฝึกแล้วก็สำหรับผู้ชำนาญแล้วอย่างเราค่ะ
ใช่
ครับ
ค่ะ
เอาละครับ ท่าที่หนึ่งครับ เป็นท่าเหวี่ยงไม้ขึ้นเหนือศีรษะขาของเรานะท่าที่หนึ่งก็ห่างกันพอสมควร
อ่ะ
รูปทรงยืนตรงให้ได้ทรงนะครับแล้วก็การจับไม้ก็จัดในระดับแนวนอน กำไม้ให้แน่นนะครับแล้วก็ก่อนที่จะเหวี่ยงไม้ขึ้นเหนือศีรษะ ควรจะหายใจลึกๆแล้วก็เตรียมพร้อม ทำจิตใจเข้มแข็งแล้วก็เริ่มนับพอผู้ฝึกบอกนับก็เริ่มนับเลยครับครับ เริ่มนับเลยนะครับท่าหนึ่งเหวี่ยงไม้ขึ้นเหนือศีรษะขาทั้งสองข้างห่างกันพอสมควรจับปลายไม้ทั้งสองข้างในแนวนอนเหวี่ยงขึ้นเหนือศีรษะ10 ครั้งเตรียมตัวนับ1 2
ค่ะ
3 4
ค่ะ
อ่า
5
ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
6
ค่ะ ประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้ครับ
ค่ะประมาณนี้นะคะ
อืม
ท่าที่1เนี่ยเราจะพบว่าเป็นไงคะ การเตรียมตัวเนี่ยกางขาออกเท่ากับระดับหัวไหล่เราเพื่อให้การทรงตัวหรือว่าศูนย์ของน้ำหนักตกตรงกลางนะคะ
ครับ ครับ
แล้วมือเนี่ยจับไม้พลองเป็นไงคะ ระดับเท่ากับ ขาเรานะคะ
ครับ
เพื่อให้การยกขึ้นและความสมดุลเนี่ยสมดุลได้นะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ท่าเตรียมท่าที่ 1
ท่าเตรียมท่าที่หนึ่งครับ
อันนี้ท่าเตรียมท่าที่2ค่ะคุณลุง
ท่าเตรียมท่าที่สองขาทั้งสองข้างห่างกันพอสมควรจับปลายไม้สองข้างแนวนอน จับคว่ำนะครับท่าที่สองท่าพับข้อศอก10 ครั้งเตรียมตัวนับ1 2 3 4
อืม
ค่ะ
5 6 โอ
อ่า
โอเคค่ะท่าพับข้อศอกท่าที่2ใช่ไหมคะเมื่อกี้เรา
เคครับ ครับ
อะไรคะ เมื่อกี้เรา
ความมือ
จับอย่างนี้
คว่ำท่าแรกท่าที่2เราหงายมือนะคะ
คว่ำ ครับ หายมือครับ
การหงายมือเนี่ยกล้ามเนื้อนะคะ
กล้ามเนื้อ
ครับ
ก็จะเป็นกล้ามเนื้อแขนนะคะ
ครับถูกต้องครับ
ด้านหน้า
กล้ามเนื้อแขนด้านในนะคะ
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวเรา สำหรับผู้ฝึกใหม่ เราก็นับจังหวะนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
เหมือนกันครับ
ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเป็นท่า ค่ะท่าเตรียมท่าที่3 ค่ะ
ท่าที่สามขาทั้งสองข้างห่างกันพอสมควรจับปลายไม้ทั้งสองข้างแนวนอนเหวี่ยงขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมกับย่อเข่า10 ครั้งเตรียมตัวนับ1 2 3 4 5 6
ค่ะ
อืม
ท่านี้เนี่ยจะบอกว่านอกจากเมื่อกี้เราแขนขาแล้วใช่ไหมคะ อันนี้เราใช้กล้ามเนื้อ เข่าเพิ่มมาขึ้นใช่ไหมคะ
เข้าครับ ครับครับ
การย่อเข่าเนี่ยย่อตาม อะไรคะตามจังหวะแล้วก็ย่อตามความสามารถเป็นไปได้ของแต่ละคนถูกไหมคะ
จังหวะ ครับ ถูกต้องครับ
ซึ่ง แรกๆเนี่ยหนูคิดว่าเข่าจะยังย่อไม่ได้ขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ
แต่พอเราทำนานขึ้นเข่าย่อได้ดีขึ้นไหมคะค่ะเดี๋ยวขออนุญาตท่าเตรียมท่าที่
ย่อได้ครับ สี่
สี่
4โอ้โหความจำดีมากค่ะท่าเตรียมท่าที่ 4ค่ะ
ท่าที่สี่ ท่ายักไหล่ขาทั้งสองข้างห่างกันพอสมควรจับปลายไม้ทั้งสองข้างในแนวนอน <coughs> ยักไหล่10 ครั้งเตรียมตัวนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ค่ะถ้าเตรียมท่าที่4เราจะเห็นว่าต่อเนื่องกันใช่ไหมคะแต่นี้เราขึ้นไปที่อะไรคะกล้ามเนื้อข้อหัวไหล่ซึ่งเราพบว่ามีการยึดติดมากในผู้สูงอายุใช่ไหมคะค่ะ